สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญเคยได้โพสต์บทความที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่น่ายินดีไว้ดังนี้ครับ ฟ้าแจ้งฟ้าแจ้งจางปางสคหนึ่ง การที่ป่าไม้ร่วมมือกับตำรวจจับลุงพลข้อหา บุกรุก ป่าสงวน ตัดไม้ทำไม้สร้างพญานาค โดยไม่ตรวจสอบว่าพื้นที่นั้นเป็นที่ทำกินแค่สองงาน ทำให้ภาครัฐเสียเงินทำคดีมากมาย ถ้าทำแบบนี้ทั่วประเทศรัฐคงล่มจมจากคนเหล่านี้ฝ่าย เอฟ ซี ลุงกับคนติดตามรวมทั้งคนรักความเป็นธรรมหลายล้านต่างทุกข์ใจ การไม่ตรวจสอบให้ดี ทั้งที่เป็นหน้าที่โดยตรง ก่อนโยนความผิดให้ลุงถือเป็นความบกพร่องมาก คดีระหว่างรัฐกับประชาชนต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ กางหลักฐานให้เห็นกันจะๆไม่ใช่หมกเม็ดเป็นความลับ ปิดบังไว้ อ้างหลักฐานเด็ด การที่มีผู้ใจดีออกเงินสามแสนสร้างรั้วกำแพงให้ลุง โดยให้เจ้าของที่คือคุณพอลลี่กับบิดาวัดที่ และคุมงานสร้างทำให้ เอฟ ซี ของลุงท่านหนึ่งทราบว่า พื้นที่มีสคหนึ่งจึงได้เขียนบทความลงเฟซ กลายเป็นข่าวใหญ่ตื่นตัวให้ทุกฝ่ายคือป่าไม้ตำรวจทนายและทุกคนรู้เรื่องว่า พื้นที่ปู่ปาริจิตสคหนึ่ง ลุงได้รับมอบครอบครองที่ทำกินตรงนั้น ข่าวนี้เป็นผลดีโดยตรงต่อลุงพล ท่านทนายสมเกียรติซึ่งคงจะได้ยื่นเรื่องให้อัยการทราบ ท่านอัยการอาจไม่ส่งฟ้อง ลุงหรือถ้าส่งฟ้องลุงก็พ้นผิดง่ายๆลุงจึงไม่ผิดบุกรุกป่าสงวน ตัดกิ่งไม้ส่วนพญานาคเป็นของลุงโดยชอบ อึดอัดกันมานานขณะนี้กลายเป็น ความดีใจของ เอฟ ซี รวมทั้งคนหลายล้าน ย่อมกลายเป็น บุญกุศลในใจดีกว่าปิดบังไว้ตลอดมาหลายเดือน ขอบคุณสคหนึ่งของคุณพอลลี่ ส่วนฝ่ายผิดหวังที่เป็นป่าไม้ตำรวจ รวมทั้งพวกด่าลุงจะอกแตกตายก็เรื่องของเขาเถอะ สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ จากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจไว้ดังนี้ครับ ฝากดูพ่อแบม เวลานี้ยูทูบเบอร์หลายช่อง ได้นำเสนอข่าวพ่อแบมแห่งกกอกว่าอยู่ในอันตรายเพราะถูกปองร้ายจากคนนิรนาม ให้เดาว่าชายนิรนามนั้นคือลุงเป็นอื่นไปไม่ได้ อะไรจะช่างบังเอิญหรือประจวบเหมาะ กับข่าวตำรวจอาจจะมีการออกหมายจับออกมาในช่วงเดือน มิถุนายน หกสี่ นี้ และพลันที่ข่าวตำรวจจะมีการออกหมายจับ ก็มีช่อง YouTube หลายช่อง ออกข่าวมาเป็นระยะระยะว่า มีการข่มขู่พยาน มีการติดต่อ ติดสินบนพยาน โดยคนผู้มีฐานะวงเล็บน่าจะบอกไปเลย คนมีฐานะคือลุง แถมช่างเบอร์ช่างวา ก็ออกมาให้ข่าวคนร้ายมีสองคน น่าจะหมายถึงลุงกับภรรยา ซึ่งดูไม่มีเหตุผล เอาเสียเลยทีเดียว ที่พวกเขาเหล่านั้นออกมาให้ข่าวในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ ตามจิตวิทยา ผู้กระทำความผิด ถ้ารู้ตัวว่าจะถูกจับได้ มักจะหาทางโยนความ ผิดออกไปให้พ้นตัว แต่ ถ้าออกตัวมาพูดเอง ก็อาจจะถูกสงสัย จึงใช้คนใกล้ชิดมาแสดงแทน อย่าคิดว่าพ่อแบม เขายืนอยู่ฝ่ายไหนมาตลอด ดังนั้น การออกมาดิ้นหรือออกมาเต้นเป็นเจ้าเข้าของฝ่ายหนึ่ง ทำให้เป็นต้องสงสัยเข้าไปเรื่อยๆ แบบวัวสันหลังหวะ เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายไหนจะแสดงลิเกออกมาอย่างไร ก็ไม่มีผลทำให้สำนวนการสอบสวนเปลี่ยนแปลงไปได้ เหมือนลิงแก้แห ยิ่งแก้ยิ่งสับสน ยิ่งยุ่งไปกันใหญ่ ฝ่ายลุงนั้นใช้วิชาสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ ที่สงบก็ไม่ใช่ใช้วิชาอะไรหรอก เพียงแต่ลุงนั้นเขารู้ตัวว่าเขาไม่ได้กระทำผิดแต่อย่างใด จึงนิ่งเสียตำลึงทอง ปล่อยให้อีกฝ่าย ปล่อยไก่ ออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมดแรงไปเอง ท้ายนี้ทนายฝาก YouTube ช่องทนายด้วยครับ ชื่อช่องทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เพราะอนาคตอาจจำเป็นต้องใช้ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พฤษภาคมที่ ยี่สิบ พฤษภา หกสี่ ป่าตองภูเก็ต ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ ซึ่งทีมงานแอดมินนะครับ ได้พูดคุยกับทนายตั้ม มีข้อความดังนี้ ส่งกำลังใจให้ทนายตั้มรัวๆครับ ซึ่งเป็นข้อความที่พูดคุยผ่านทาง ไลน์ นะครับ ทนายตั้มได้พูดว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดครับ วันนี้หมอผ่าตาให้ ผู้โพสต์ดังกล่าวนะครับก็ตอบว่าโอเคนะครับ ทนายตั้มก็ตอบมาว่านั่งเสียวอยู่เนี่ย ผู้โพสต์นะครับก็ตอบไปอีกว่าตั้มผ่าตาเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ทนายตั้มก็ตอบว่าใช่ครับ เขาจะผ่าและเอาไขมันออก แลกกับช่วยโปรโมทครับ ผู้โพสต์ก็ตอบว่าตาเป็นอะไรครับ แล้วต้องพักกี่วัน เพิ่งรู้ที่ตามีไขมัน ทนายตั้มตอบว่าที่ตาคล้ำ เหมือนคนนอนน้อยครับ กับหนังตาด้านบนเริ่มตกเพราะอายุเยอะขึ้น ผู้โพสต์ตอบว่าอ๋ออ๋อครับ ทนายตั้มก็ตอบว่าพักหนึ่งอาทิตย์ครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าทำหล่อนี่เอง ถัดมานะครับบอกว่าขอให้การผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดี สาธุ เชื่อในฝีมือของหมอสองค่ะ ทนายตั้มออกมาดูดี มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นแน่นอนจ้า สู้ๆ ถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้คุณทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าสุภาพจังครับ ชื่นชมครับ ถัดมานะครับบอกว่าเสริมหล่อ ถัดมานะครับบอกว่าขอให้การผ่าตัดสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนะคะ กลับมาตาหวาน ถัดมานะครับบอกว่า ทุกวันนี้น่ะก็หล่อจนทนายอายุมากๆอิจฉาแล้ว ถัดมานะครับบอกว่าเสริมหล่อตกใจหมด ถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้ทนายตั้มค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าขอให้ทนายตั้มผ่าตัดผ่านไปด้วยดีนะคะ ถัดมานะครับบอกว่าบอกทนายตั้มขอหมอจัดโปรให้แอดมินสูงวัยมั่ง ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เครื่องซินโคตรอนเอาผิดลุงได้ไหม เนื่องจากลุงพลทำงานอยู่ไกลกับญาติหลายคนไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุตอนน้องถูกอุ้ม ดังนั้นข่าวไทม์ไลน์ลุงจึงหายไปทันทีเงียบกริบ ฝ่ายลุงบางคนห้ามพูดเพราะกลัวลุงได้เปรียบ ส่วนตำรวจปิดปากไม่พูดถึงอีกเลย คดีจึงจบเรียบร้อย แต่ศักดิ์ศรียังไม่ยอม หันมาพูดถึงเส้นผม เพื่อมัดด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กลบเกลื่อน ที่ผู้ต้องหาไม่ได้อุ้มน้อง ซินโคตรอนเป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ ตรวจได้ละเอียด วงกว้าง ระดับอะตอมไม่ถึงขั้นนิวเคลียส ตรวจวัตถุว่าชนิดใดหรืออายุเท่าไหร่ เช่นไดโนเสาร์ ไม้ อิฐ หิน และอื่นๆ ลองกองหรือทุเรียน เครื่องตรวจได้ว่านี่คือลองกองหรือทุเรียน แต่ไม่สามารถบอกได้ว่ามาจากต้นใด เส้นผมที่มีราก ผมตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ ถ้าไม่มีรากใช้วิธีเปรียบเทียบ ผมหญิงกับชายพอแยกได้ หากเด็กหญิงอายุต่างกับหญิงผู้ใหญ่หลายสิบปีก็แยกได้ คนผมหยิกหรือสีผมตามธรรมชาติแยกได้ ผมหงอกก็ดูออก ทีนี้หญิงสาวอายุใกล้กัน พ่อแม่เดียวกันจึงดูยาก ยกเว้นย้อมผมหรือทำสีผมดูง่ายขึ้น เมื่อตำรวจได้เส้นผมไม่มีรากมา ต้องเปรียบเทียบกับคนที่สงสัยในสามวัน มิเช่นนั้น สีผมจางลงหรือเธออาจไปสระผมหรือย้อมผมจนตรวจไม่ได้ ถ้าแมวอาจดูง่ายเพราะมีสีสลับที่ตัว เส้นผมที่เก็บมานานๆ สภาพผมย่อมเปลี่ยนไปตามเวลา สี ย้อม ก็เสื่อมหายไป เครื่องซินโครตรอนสามารถตรวจแยกเป็นเม็ดผมในวงกว้างมาก เช่นไทยอีสาน ไทยใต้ ไทยจีน ไทยฝรั่ง ไทยนิโกเป็นต้น ป้าแตนอายุใกล้น้องสาว สี่คน เครื่องซินโครตรอนไม่สามารถแยกได้ว่า เส้นผมไม่มีราก เป็นของใคร เส้นผมนี้อาจเป็นของคนอื่นๆในหมู่บ้าน เพราะเผ่าพันธุ์เชื้อสายเดียวกัน แต่ว่าแฮม ตำรวจบอกได้ว่าเป็นของป้าแตนและจับลุง ผมกล้าพูดเพราะเคยเรียนเทคนิคไฟฟ้ามาห้าปี เครื่องซินโครตรอนก็ใช้ไฟฟ้า สรุปอ้างว่าเส้นผมเป็นของป้าไม่ได้ แต่เป็นของคนไทยอีสานก็พอได้บ้าง สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ